อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนมีเกลือนิดหน่อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ เสนอเรื่อง 6 นิสัยเพื่อนไม่ดีเลิกคบก่อนที่จะสายเกินไป คำว่าเพื่อนเป็นกลุ่มคนที่จำเป็นและสำคัญ เพื่อช่วยให้เรารู้สึกดี มีความหมาย มีความสุข และได้รับกำลังใจที่ดี ได้เห็นตัวอย่างที่ดี มีความอบอุ่น นั่นหมายถึงเพื่อนที่ดี แต่ถ้าไปคบเพื่อนไม่ดี ชีวิตเราก็ย่ำแย่ หาความสุขเจริญสงบร่มเย็นก้าวหน้าได้ยากมาก วันนี้จึงนำเรื่องนิสัยที่แย่ๆ นิสัยที่ไม่ดีของเพื่อนที่คบอยู่ เผื่อว่าเราจะได้ชักกายชักใจ หรือเลิกคบคนเหล่านี้ เพราะยิ่งคบชีวิตยิ่งแย่ หาความสุขสงบไม่ได้ ประการที่หนึ่ง นิสัยไม่รู้จักเกรงใจผู้อื่น อยากร้องก็ร้องเพลง อยากทำเสียงดังก็ทำ อยากจะไปไหนก็ไม่บอกเพื่อน นั่นหมายถึงที่อยู่ที่เดียวกัน เรียกว่าไม่เกรงใจให้เกียรติเพื่อนที่คบกัน อยากไปก็ไป อยากมาก็มา ไม่บอกไม่ลาไม่กล่าว เรียกว่าขาดความเกรงใจ พอไปบ้าน ก็ไม่เกรงใจเจ้าบ้าน จะนั่งตรงไหนก็นั่ง จะนอนตรงไหนก็นอน จะหยิบของในตู้เย็นมาดื่มมากิน ห้องครัว ไม่มีความเกรงใจท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าไม่เกรงใจคนอื่น มันก็ดูไม่ดี เรียกว่าเป็นคนไม่มีระเบียบในตัวเอง ขาดความเกรงใจให้เกียรติผู้อื่น และเราจะได้รับเกียรติจากคนอื่นได้อย่างไร ก็ตรงกันข้าม ก็จะได้สิ่งที่รังเกียจคืนมา เพราะฉะนั้นเพื่อนที่มีนิสัยอย่างเนี้ย เราต้องระวัง เมื่อเขาไม่เกรงใจเราเรื่องเล็กๆน้อยๆ อีกหน่อยเขาก็จะไม่เกรงใจเรื่องขนาดกลาง หรือเรื่องใหญ่ๆที่มันจำเป็นสำคัญกับชีวิต กับรายได้ หรือกับความรักภายในครอบครัวอะไร เขาอาจจะทำลายสิ่งเหล่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ไม่ดีต้องระวัง 2. เพื่อนที่มีนิสัยหงุดหงิด อารมณ์ร้อน ว่าร้ายปากคอเราะร้าย ชอบนินทาผู้อื่น ชอบอิจฉาเพื่อน ดีไม่ดีก็ดูถูกเพื่อน เยาะเย้ยถากถาง นะให้คนอื่นเขา เดือดร้อน ให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีเรียกว่าดูถูกดูแคลนเขา เพื่อนนิสัยที่เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่ดี มัวแต่ไปรังเกียจดูถูกอารมณ์ร้อนหงุดหงิดจู้จี้ขี้บ่น อย่างเนี้ย ต้องระวัง ถ้าใครหลงไปคบแล้ว เอาไปเอามาก็จะได้นิสัยอย่างนั้นแหละ จะโดยรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ตาม เพราะปราชญ์ท่านบอกว่า คนถ้านิสัยไม่ใกล้เคียงกันนะอยู่ด้วยกันไม่ได้ คบด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องระวัง อย่าไปเป็นนิสัยที่ร้ายที่ร้อน ลุกลี้ลุกลนหงุดหงิดเหมือนเขาเมื่อเราไปคบ 3. เพื่อนที่ชอบยืมเงินแล้วไม่คืน อันนี้สำคัญ บางคนยืมเงินเพื่อนไปเรื่อย ทีละ10ทีละร้อยทีละพัน พอเขาไปถามคืนหน่อยโกรธเขา ทำเสียงเอะอะโวยวายเสียงดัง ให้คนอื่นเห็นสำคัญว่าเงินแค่นี้กลัวไม่ได้หรือไง เดี๋ยวก็ให้คืน เป็นซะอย่างนั้น เอาไปเอามาก็ผิดข้องหมองใจกัน นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบหยิบยืมคนอื่นแล้วไม่คืนเขาเนี่ยเป็นนิสัยไม่ดี อีกหน่อยก็จะกลายเป็นขโมยขโจรไป เพราะเอาไปโดยไม่เกรงอกเกรงใจไม่ให้เกียรติเจ้าของหรือคนที่เรายืมเข้ามา เขาอุตส่าห์มีน้ำใจแบ่งปันให้ใช้แบ่งปันให้กิน แบ่งปันไปใช้หนี้แบ่งปันไปแก้ปัญหา ก็นึกถึงคราวที่เขาต้องใช้บ้าง บางทีมันก็แปลกท่านผู้ชมทั้งหลายเคยสังเกตไหม เงินเราแท้ๆเนี่ย สมมติว่า1,000เนาะเราให้เขายืมไป ผ่านไป2 เดือนก็แล้ว3 เดือนก็แล้วปีก็แล้ว วันดีคืนนี้เราจะไปขอเงินเราคืนมา เราก็ใจดีด้วยนะไม่เอาดอกแล้ว เอาแค่ต้นมาก็พอแล้ว ซ้ำไม่หนำถูกด่าอีกท่านผู้ชม มันแปลกเหมือนกัน มันเป็นกรรมของคนมีเงิน <laughs> ที่ให้เพื่อนประเภทนี้ยืมแล้วไปขอคืนมาใช้ไม่ได้ยังโดนด่าอีก โดนกระแทกแดกดันมาอีก นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ถ้าเพื่อนคนไหนให้แล้วนิสัยมีแต่ให้ยืมไปเรื่อยเอาไปเรื่อยนี่ต้องเลิก นะต้องตัดใจ และต้องปฏิเสธให้เป็น อย่าใจอ่อนกับเพื่อนเช่นนี้ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นหนี้เป็นสินหรือเป็นรองบ่อนทางอารมณ์ของคนเหล่านี้ นิสัยที่4เป็นภาระกับเพื่อนๆและก็สร้างปัญหา ปัญหาส่วนตัวก็กลายเป็นให้เพื่อนต้องช่วย เช่น ทำความสะอาดบ้านที่พัก ทำรายงานทำโครงงานทำกิจกรรม ต้องให้คนอื่นทำให้ ดำเนินการให้ กลายเป็นภาระเป็นปัญหาเรื่อง ส่วนตัว ก็ดูแลแก้ไขตัวเองไม่ได้ อันนี้คือนิสัยที่แย่ๆของเพื่อน ที่เป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเป็นไปได้เราเป็นเพื่อนก็ต้องกระตุ้นเตือนเขา ให้เขาลุกขึ้นมาพึ่งตัวเอง ให้เขาก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง เมื่อเขาดูแลตัวเองได้เขาก็จะอยู่รอดปลอดภัยมีความสุข เรียกว่าช่วยเขาให้เขาช่วยตัวเองได้ สอนเขาพาเขาทำจนเขาสอนตัวเองได้เตือนตัวเองได้อย่างนี้ดี แต่ถ้าปล่อย ทำให้เพื่อนตลอดนะ เช่นเพื่อนที่เป็นเพื่อนเรียนนะ ทำการบ้านให้เพื่อนตลอดสงสารเขา ไอ้ความสงสารนี่แหละทำให้เพื่อนของเรานี่โง่ดักดาน เป็นคนอ่อนแอไม่รับผิดชอบ ไม่ลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเองเพราะมีเพื่อนที่รักเพื่อนไม่ถูก มีเพื่อนที่ช่วยเพื่อนไม่ถูก ไม่เหมาะไม่สมจนกระทั่งพึ่งตัวเองไม่ได้ เพราะเพื่อนทำให้ และไอ้เพื่อนที่ถูกทำให้ก็ทำเป็นคนหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ให้เขาเห็นอกเห็นใจจนกลายเป็นนิสัยไม่ดี มันก็สร้างปัญหาไปเรื่อยๆพอเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปอยู่ที่ทำงานไปสถานที่หรือไปแต่งงานก็จะนำนิสัยเหล่านี้ไปด้วย ก็กลายเป็นปัญหาของครอบครัว ของหน่วยงานองค์กรต่อไป มันต้องรีบตัดวงจรใครมีเพื่อนเช่นนี้ต้องรีบหาวิธีอุบายที่จะช่วยเขาให้เขาออกจากปัญหาลุกขึ้นมาดูแลชีวิตตัวเองให้ได้ แต่ถ้าเราช่วยแล้วมันไม่ได้เต็มทีนะ เราก็ต้องถอยตัวเราออก ถ้าเรายังเกือกกลั้วคุกคลีอยู่ เราก็จะเสียเวลามาก ประการที่5เพื่อนที่ชอบใช้ ไม่ชอบบริการผู้อื่น ใช้เพื่อนทำนู่นทำนี่กิจกรรมทำธุระ ตัวเองไม่ทำอ่ะ ไม่ลุกขึ้นมารับผิดชอบ พอคนอื่นเขามาใช้หน่อย ก็บ่ายเบียง อ้างนู่นอ้างนี่ ไม่มีความสุขกับการบริการช่วยเหลือผู้อื่น แต่มีความสุขกับการใช้คนอื่น อย่างนี้ก็ไม่ถูก มันต้องเผื่อเขาเผื่อเรา เราอยากให้คนอื่นช่วยเหลือสงเคราะห์รักเรา เราก็ต้องรู้จักช่วยเหลือสงเคราะห์แสดงความรักเคารพ กับผู้อื่น และคนอื่นรอบข้างก็จะรายล้อมเข้ามา ชื่นชมชื่นชอบ และก็จะช่วยสงเคราะห์เกื้อกูลเรา เรียกว่าให้เขาเขาให้เรา เราอย่าไปรอแต่ เขามาให้เราก่อน หลายเรื่องต้องเริ่มต้นจากเราไปสู่ผู้อื่น ประการที่ 6 เพื่อนที่ออกปากพึ่งพาไม่ได้ ไม่เคยช่วยเหลือเพื่อนอะไร เอาแต่ตัวเองว่า เอาสบายว่าเอาสนุกว่า เอาสะดวกว่าอย่างเดียว ไม่เคยเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเลย มันเพื่อนอย่างนี้ยังมีอยู่ท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่ท่านใดไม่เจอก็ดีไปครับโชคดีมาก คนไหนที่เจอแล้วก็ต้องพยายามปรับ พยายามช่วยเขา ให้เขาช่วยตัวเองให้ได้ ถ้าช่วยโดยตรงไม่ได้เราก็ช่วยทางอ้อม ด้วยการบอกหรือเตือน ปรึกษาคนที่เขามีอิทธิพลต่อคนนั้นๆเพื่อหาวิธีช่วยเหลือทางอ้อม บางทีเราเป็นเพื่อนกันท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าพูดมากเกินไปถ้าเขาใจไม่กว้างพอนะ เขาก็จะโกรธเรา เพราะเขาถือว่าอายุเท่ากันวัยเท่ากันไม่ควรมาสอนฉัน ฉันรู้มากกว่าเธออะไรประมาณนี้ ดีไม่ดีก็ ตวาดกลับ นะทำให้เสียหน้าไปเสียอารมณ์ไปมันเราก็หาทางอ้อม ไปหาญาติผู้ใหญ่อ้อมไปหาครูบาอาจารย์อ้อมไปหาญาติ หรือผู้บังคับบัญชาเขา เรียกว่าทฤษฎียืมดาบ ยืมดาบความรู้ความสามารถบุญบารมีของผู้อื่นเพื่อที่จะไปปรับปรุง เปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดี บางทีเราเป็นเพื่อนด้วยกันมันแก้ไขกันไม่ได้นะท่านผู้ชมทั้งหลาย นะเพราะว่ามันเท่ากันเขาคิดว่าเรากับเขาเท่ากันหรือเขาคิดว่าเขาฉลาดกว่าเราอีกเขาไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นอะไรเรา เพราะฉะนั้น ใครที่มีเพื่อนนิสัยอย่างนี้ ต้องพยายามถอยห่าง หรือช่วยเหลือเขาก่อน ช่วยเหลือเขาให้เขาได้พึ่งพาลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้ได้ แต่เราช่วยแล้วพยายามแล้วครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสาม มันไม่ดีขึ้น เราก็ต้องถอยห่างอีกนิดถอยห่างอีกนิดขยับออกมานะฮะ เราก็จะเปลืองตัวเปลืองใจเปลืองเงินเปลืองทรัพย์เปลืองความรู้สึกครับเพราะเรายื่นมิตรภาพที่ดีให้เขา แต่เขาดันไม่รับมิตรภาพที่ดีกับเรา เรายื่นสิ่งที่ดีเป็น ความสุขความเจริญให้ เขาก็ไม่เอาเขาปิดกั้นปิดใจไม่รับ อย่างนี้ก็ค่อนข้างจะช่วยเหลือยาก เพราะฉะนั้น ด้วยความ เมตตาคือปรารถนาดีต่อเขาแล้วเขาไม่ดีขึ้นก็พยายามอีกและพยายามอีก จนกระทั่งลิมิตมันไม่มี เราก็ต้องขยับตัวเราออก หรือต่างคนก็ต่างอยู่กันแล้วกัน เพราะทั้งอยู่แล้วมันยิ่งเพิ่มภาระ กดดัน เรากลายเป็นทุกข์แทนเพื่อนของเรา ทุกข์เพราะเราอยากเปลี่ยนให้เขาดี เป็นปกติหรือดีกว่าเดิม เพราะคนเรามันจะทุกข์เพราะสิ่งของนี้ก็ไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชม เพราะสิ่งของมัน หายเองไม่ได้ มาเราวางไว้ที่ไหนมันก็อยู่ที่นั่นเช่นสมุดปากกาดินสอกระเป๋ารองเท้ามันก็วางมันอยู่ แต่ทุกข์เพราะคนเนี่ย พูดจากันไม่ได้ พูดจากันไม่รู้เรื่องเอาแต่ใจ เอาแต่ทิฏฐิมานะตัวเองเอาแต่ความคิดตัวเองดื้อดึง ดื้อด้าน หัวดื้อ ว่ายากสอนยาก อันนี้อันตราย ก็ต้องไปดูภูมิหลังของเพื่อนว่าบางทีถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้ ถูกเลี้ยงดูมาแบบไข่ในหินไม่ให้ทำอะไรพ่อแม่ญาติพี่เลี้ยงทำให้หมดเลย พอออกมาสู่สังคมอยู่กับเพื่อนกับพี่กับน้องกับหน่วยงาน กลายเป็นทำอะไรไม่เป็นท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะอยู่ที่บ้านมีคนทำให้หมด พอมาอยู่ในสังคมพึ่งพาตัวเองไม่ได้อย่างนี้ก็สุ่มเสี่ยง อย่างนี้ก็เป็นปัญหา เพราะฉะนั้น เมื่อเจอเพื่อนไม่ดี เราต้องระวังตัว เพราะเพื่อนไม่ดีเขาไม่ชอบสิ่งที่ดี แต่เราจะช่วยเขาให้ดี เราก็ต้องระวังตัวให้ดี ค่อยสอนค่อยแนะค่อยนำทั้งทางตรงและทางอ้อม ปลุกปลอบให้กำลังใจ พาทำแนะทำโอ้หลากหลายวิธีท่านผู้ชมทั้งหลายกว่าคนคนหนึ่งจะได้ดีจากคนที่นิสัยไม่ดีกลายมาเป็นคนดีแต่ถ้าเราช่วยเขาได้นะท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นบุญมหาศาลนะครับ เขาเรียกว่าเปลี่ยนความคิดของญาติมิตรที่ไม่ดีแล้วมาเป็นความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคือมีความคิดเห็นในทางที่ถูก ขอโทษทีมิจฉาทิฏฐิเป็นความคิดเห็นในทางที่ผิด เช่น เอาเปรียบเพื่อน ไม่ทำงานให้คนอื่นทำให้ ไม่ทำงานแต่อยากมีผลงาน หรือลงทุนน้อยเดียวอยากจะได้ผลงานเยอะๆอยากได้คำชมเยอะๆ ประมาณนี้อันนี้ก็เรียกว่าเห็นผิด เห็นว่าสิ่งเสพติดเป็นของโก้เก๋หรูหรา สนุกสนานเมามันอันนี้ก็เห็นผิด ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย อันนี้ก็เห็นผิด เอาแต่กินเอาแต่เที่ยว ไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลความรู้สึกของพ่อแม่ญาติมิตรอันนี้ก็เห็นผิดนะผู้ชมทั้งหลาย เพราะความเห็นผิดของคนเราเนี่ย เห็นผิดได้เพราะไปดูไปรู้ไปจำ บางช่วงบางตอน ขาดวิจารณญาณขาดการ ไตร่ตรอง หรือขาดหลักปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสม ก็กลายเป็นเรียนรู้เรียนแบบทำตามสิ่งไม่ดี แต่ถ้าปรับจากมิจฉาความเห็นไม่ดีมาเป็นความเห็นที่ถูกต้องนะ ความคิดที่ดีเนี่ยนำพาชีวิตคนเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ และก็เป็นตัวอย่างต้นแบบที่ดีให้กับผู้อื่นได้ ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระ ความรู้คู่คุณธรรม เชิงประยุกต์บูรณาการธรรมร่วมสมัย สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย ขอบคุณอนุโมทนาบุญ เมตตากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเจริญพร